สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Nine Chronicle นะคะ หลังจากที่ประมาณต้นเดือนนะคะ ที่เราทำการทำคลิปไปนะคะ ว่าเขาจะแจกของนะคะสำหรับใครที่ pre-register เวอร์ชันมือถือนะคะ ก็วันนี้เกมเปิดแล้วนะคะ ตอนประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้านะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ย ก็ให้เข้าไปรับของด้วยนะคะ อย่าลืมนะสำหรับใครที่เล่นใน พี ซี นะคะ ก็สามารถรับกดตรงขีดสามขีดแล้วก็เรื่องของข้อ reward ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดโอเคเขาก็จะเด้งไปในหน้าเว็บไซต์นะคะ หลังจากที่เข้าในเว็บไซต์มาแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกอินก่อนนะคะ อีเมลที่เราทำการเชื่อมนั่นเอง แล้วก็ให้เราไปรับของตรงหน้าอีเวนต์นะคะ นี่หน้ากิจกรรมกาชานะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เขาจะให้เรานะคะ verify เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการลงทะเบียนหรือว่า pre-register ไปนั่นเองนะคะ ให้เรากรอกเบอร์ไป พอกรอกเบอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้น verify แบบนี้ เราถึงจะสามารถเคลมได้นั่นเองนะคะ ถ้าสมมติว่ากรอกเบอร์ผิดนะคะ ก็จะเคลมไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าใครขึ้น verify fail นะคะ ต้องติดต่อ support ใน Discord นะคะ ลองทักไปเปิด ticket ดูนะคะ โอเค วิธีการเคลมก็ง่ายๆเลยแค่เรากดเคลมนะคะ แล้วมันก็จะเด้งไปในตัวเกมแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเคลมตัวนี้เห็นไหม เขาก็จะเชื่อมกับตัวเกมนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เล่นเกมเนี่ย หรือว่าอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีให้เลือกอยู่สองเซิร์ฟเวอร์นะคะ สำหรับโอดินเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่า ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็เก็บเวลไปพร้อมๆกับคนอื่นนะคะ ก็แนะนำว่าให้เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปเลยก็ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้เล่นพร้อมคนอื่นนะ ส่วนเซิร์ฟเวอร์เก่าอย่างโอดินเนี่ย มันค่อนข้างไปไกลแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะ ก็ให้เลือกเซิร์ฟใหม่นะ วิธีการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่เท่านั้นเองนะคะ สำหรับใครที่มีตัวอย่างเซิร์ฟเวอร์เก่าเหมือนของเราแบบนี้นะคะ แล้วเราอยากจะเคลมของรางวัลเนี่ย ที่เราทำการ pre-register ไปเนี่ย ให้ไปที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะ ให้เพื่อนไปที่ชื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็ไปที่ my info นะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมานะคะ จะมีในส่วนของการเลือก character ตรงนี้นะ ให้เราทำการเปลี่ยนจากเซิร์ฟเวอร์ Odin นะคะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ เท่านี้เองเนาะ แล้วก็มารับของรางวัลได้เลย แต่ว่าเราจะเล่นเซิร์ฟเวอร์เก่านะคะ ก็ขี้เกียจปั้นใหม่แล้วเนาะ โอเค เราก็จะทำการรับเลย ปึ๊บ ก็เลือกดูนะคะว่าถูกตัวหรือเปล่า โอเค เราก็เคลมไป ของเข้าหรือยังนะคะ ปึ๊บ อาจจะมี delay เล็กน้อยเนาะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ หรือว่าถ้าสมมติไม่เข้าจริงๆนะคะ ลองรีเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่ดูนะ เราก็กดรับไปเลย ปึ๊บ โอเคนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะต้องเคลมผ่าน withdraw menu นะ ปึ๊บ โอเค withdraw menu ปึ๊บ ไปดูซิว่ามาหรือยัง อ่ะ ก็มาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะสำหรับวิธีการถอนนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อจะถอนหน้าเว็บนะ จะต้องทำการ swap ผ่านตัวเกมก่อน ก็คือให้เราทำการเข้าในส่วนของ Launcher ที่เราล็อกอินนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกหัวข้อ Send เอ็น ซี จี นะคะ นี่ แล้วก็มันจะมี Send Other User ก็คือสามารถส่งให้เพื่อนได้ แล้วก็เอาเลขกระเป๋าเพื่อนมาใส่นะคะ ก็สามารถส่งให้เพื่อนได้ แต่ถ้าจะถอนก็ต้องมาหัวข้อ Swap to ดับเบิลยู เอ็น ซี จี นะคะ ให้เราทำการ copy อ่า address นะคะ ของ chain อี ที เอช มานะคะ เนี่ย เราก็ copy มาเลยที่เราทำการเชื่อมไว้เนาะ แล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้นะคะ นี่ ซึ่งขั้นต่ำในการถอนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ็น ซี จี นะ แล้วก็จะเสียค่าธรรมเนียมไป เออ เหมือนจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถอน หนึ่งร้อย ได้ เก้าสิบ อ่า แล้วก็ แม็กซิมัม ต่อวันนะคะ จะถอนได้อยู่ที่ สองหมื่น เอ็น ซี จี ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนถอนมากกว่า หนึ่งพัน เนี่ย จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าน้อยกว่า หนึ่งพัน เนี่ย จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ลองดูนะคะ สำหรับสายฟรีนะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ประมาณนี้เลย แล้วทีนี้ถ้าเขาส่งเป็น ดับเบิลยู เอ็น ซี จี ให้เราแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาไป swap นะคะ เป็นเชนอื่นได้ที่ไม่ใช่ Ethereum นะ สำหรับใครที่ไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมเยอะเวลาเราจะเทรดไป Binance หรืออะไรเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปถอนเนี่ย ถ้ามีโอกาสทำคลิปเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกทีนึงละกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มีจดหมายขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ อะไรมาเอ่ย ลองกดรับดู อ่า คริสตัลมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก จึ๊บ ขวดนะ ขวด อ่า รีเวลาเนาะ เอ พี Potion มา เอ้ย ไม่ใช่ ขวดเร่งเวลาในการคราฟของ โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้ก็เข้ามาแล้วนะ ถือว่าช่วยได้เยอะนะ เพื่อนๆ ได้ตั้งแบบ สามสี่ แสนน่ะ เออ มันจะเอาไว้ใช้ในการสร้างของนะคะ สำหรับคริสตัลสีม่วงตรงนี้นะ อ่า นี่ เวลาเราจะ craft อย่างเช่น craft ดาบ แล้วก็เลือกเป็นพรีเมียมใช่ไหม เห็นไหม ถ้าของเราขาด เราสามารถใช้คริสตัลเหมือนซื้อไอเทมได้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากเปลืองนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปหาในด่านต่างๆที่เขาบอกอย่างเนี้ยก็ไปในด่าน หนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่า ตัวแซฟตรงนี้ก็ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรา ลองหาไอ้ตัวนี้ละกันนะคะปึ๊บวิธีการที่เราจะหาของได้เร็วๆ โดยที่เราไม่ต้องกดทีละหนึ่งครั้งก็คือให้เรากด สวีปตรงนี้นะ แล้วก็เลือกว่าเราจะใช้แต้มเท่าไหร่ในการหาเหมือนอันนี้ก็เป็นหาแบบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มนะ สิบรอบ ห้าสิบแต้มอย่างเงี้ยอ่ะเราเอาหกสิบแล้วกัน เพราะว่ามันมีหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ แล้วก็เราสามารถ ใช้ขวด เอ พี นะคะ เพื่อเพิ่มรอบได้นะ อย่างเมื่อกี้ เราจะได้แค่สิบสองแต้มใช่ไหม อันนี้ถ้าเพิ่มอีกหนึ่งขวดเนี่ย ก็จะเพิ่มอีกยี่สิบสี่แต้ม ก็จะได้ของเยอะมากกว่า อ่า หารอบเดียวนั่นเองเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาแค่รอบเดียวก่อนนะคะ นี่ เราก็จะมีแอนิเมชันให้เล็กน้อย แล้วก็จะได้ของมาแบบนี้นะ ถือว่า ย่นระยะเวลาในการเล่น ถ้าเราไปกดทีละด่านทีละด่านอย่างเงี้ย มัน มันจะช้านะคะ แนะนำว่าทำแบบนี้แต่ถ้าใครคิดว่ากดทีละรอบแล้วคุ้มกว่าหรือว่าได้เยอะกว่า ก็ลองดูนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบเร็วๆหาของเร็วๆนะ ก็ได้มาตั้งยี่สิบเอ็ดอันนะคะทุกคน อ่ะ แค่นี้ก็ครบแล้วนะ ไหนลองกลับไปดู กลับไปดูหน้าครับ อ่ะ ลองดูซิ ปึ๊บ เห็นไหม ก็ได้มาแล้วนะ แล้วก็ได้อันนี้แถมมาด้วย ถือว่าคราฟได้เลยนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองคราฟเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าดาบเวลตรงนี้น่าจะอีกนานกว่าจะปลดล็อก ก็ทำการกด craft ได้เลย ทีนี้พอกด craft นะคะ เขาก็จะให้เราเลือก เพชรในการตีบวกให้เรานั่นเองนะ ไม่ใช่ตีบวกสิ เพชรในการตีดาบสร้างดาบให้เรานั่นเอง ซึ่งถ้าใครนะคะ มีเจ้าตัวพวกนี้มันก็จะ ใช้ หินในการตีเนี่ยน้อยลง แล้วก็อาจจะได้ stat ที่ดีกว่านั่นเอง ซึ่งเราไม่มีนะคะ ก็ใช้ ลุงแมวตัวฟรีนี่แหละตี อ่า หลังจากนั้นก็จะไปอยู่ในหัวข้อ เวิร์กช็อป นั่นเองนะคะ ซึ่ง เวิร์กช็อป เนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการ craft นั่นเอง ซึ่ง สิบเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยมันนานมากนะ ลองกดดูนะคะ มันจะสามารถใช้ อ่า เจ้าตัว ตัวนี้ได้นะ ที่เราได้มาจะเป็นตัว timeless ใช่ไหม ที่ทำให้เวลาลดลง จากที่จะต้องรอประมาณ สิบเก้า ชั่วโมง พอเราใช้ปุ๊บก็คือ ได้เลยอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้นะคะ เพราะว่ามันเปลืองนะคะ ก็ทิ้งไว้นี่แหละ สิบเก้า ชั่วโมง เพราะว่าเรามีอยู่แล้วเราไม่ได้รีบใช้นะคะ สำหรับดาบเบลเก้าสิบเนาะ โอเคนะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็หาแบบนี้เลยนี่ ใครขาดอะไรนะคะ ก็ ไปแล้วก็ทำการหาแบบนี้นี่สวิปได้เลย ที่ด่านปุ๊บ เร็วเวอร์ บอกเลยวิธีนี้ ไม่ต้องกดทีละด่านทีละด่านเสียเวลานะ ถ้าใครลองกดแต่ละด่านแต่ละด่านแล้วได้ของเยอะกว่าเดิมเนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยลองนะ เน้นแบบว่าเล่นเร็วจบเร็วซะมากกว่า ได้มาสี่อันนะคะ เหมือนจะไม่พอในการ craft เนาะ ก็ไม่เป็นไร พอ Energy นะคะ เหมือน Action Point เราหมดเนี่ย เราสามารถใช้ เอ พี Potion เพื่อทำการรี อ่า รีแล้วก็สามารถหาของต่อเล่นต่อได้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการกดให้เพื่อนดู ใช้หนึ่งขวดนะ ตอนนี้เรามีอยู่ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมเมื่อกี้ อ่า ใช้ไปหนึ่งขวด เดี๋ยวเขาก็จะทำการรีแต้ม รีพอยต์ให้เรา รอสักครู่นะคะ เราก็เอาไปลงต่อได้เลยนะ ไปหาของต่อมาค้าปั้นตัวประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมมาตีบวกรูนกันด้วยนะคะ ทุกคนมันจะได้อ่า stat จี พี กับเลือดที่เยอะมากขึ้น ใช้แค่หนึ่งคริสตัลเองนะ แล้วก็ใช้ rune มันจะ drop ตามด่านปกติเลยนะคะ นี่สำหรับอันนี้เนาะ โอเค รอสักครู่นะ วันนี้เกมเปิดวันแรกนะ คนก็น่าจะเยอะหน่อย transaction น่าจะนานนิดนึง โอเคนะคะ ได้ เอช พี เพิ่มมา ยี่สิบ อ่า โอเค แล้วก็ยังตีได้อีกนะคะ นี่คูณสี่ไป แต่ว่าเดี๋ยวค่อยตีแล้วกัน อันดับต่อไปนะคะ สำหรับการ summon ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ที่เป็นสายฟรีเนี่ย ก็ summon ในส่วนของทรายขาวเนี่ย ได้ทุกวันเนาะ แทบจะทุกวัน เพราะว่าแต่ละครั้งนะคะ ที่เราทำการ เอ เอฟ เค หรือว่าปิดเกมไปเนี่ย ตรง อ่า Portal Reward เนี่ย เขาก็จะทำการฟาร์มให้เราเห็นไหม นี่ สิบสอง ชั่วโมงมากดทีหนึ่งนะ เราก็กดรับเลย เมื่อกี้ได้มาเก้าใช่ไหม วันหนึ่งน่าจะได้อยู่นะคะทุกคน สอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็น่าจะได้ สิบแปด นะ สามารถสุ่มได้รอบหนึ่ง แต่ถ้ารอบไหนที่ได้เยอะกว่า เก้า เนี่ย ก็ถือว่าวันนั้นเราจะสุ่มได้สองรอบนะ ซึ่งบอกเลยว่าตรงเนี้ยห้ามพลาดสำหรับมือใหม่ต้องเปิดนะคะ เพราะว่าจะได้พื้นหลังมานะ ซึ่งพื้นหลังเนี่ยมันจะมีสีขาว สีเขียว แล้วก็สี สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยเปอร์เซ็นต์ออกน้อยมาก ปึ๊บ โอเค น่าจะได้มาแล้ว แต่เมื่อกี้เห็นแดงๆขึ้น ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า น่าจะมีปัญหา เอ่อ transaction แน่เลยเกี่ยวกับเกม ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาน่าจะชดเชยให้เนาะ นี่นะคะ ก็เด้งมาในส่วนของจดหมายแทนนะ โอเค เรียบร้อย ได้มาอีกเก้า เราก็สามารถสุ่ม นี่ เปอร์เซ็นต์ของ สีน้ำเงินหรือว่า Epic เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็สีเขียว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเราสุ่มแต่ละรอบเนี่ย ถึงเราจะได้สีเขียวเหมือนกัน แต่ว่า stat จะไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ แนะนำว่าให้มาสุ่มเรื่อยๆนะ เผื่อได้ stat ที่ดีกว่า ส่วนใครที่อยากจะสุ่ม อ่า เกลือสีทองเนี่ย <laughs> เกลือเรียกเกลือเฉย ผงสีทองอ่ะ เราก็ ต้องซื้อนะคะ นี่เขาก็จะมีแบบว่าบอกเลยว่าสีเขียวเนี่ย ก็คือการันตีไม่ได้ขาวแน่นอน ได้ตั้งแต่เขียวฟ้านะคะ ทองแล้วก็ม่วงนะ คือน่าสนใจอยู่นะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตละกัน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกก็ลองดูแล้วกันนะว่า <laughs> มันเป็นไปได้หรือเปล่า เราอาจจะดวงดีก็ได้ เออ วิธีการเติมผงสีทองนะคะ ให้เรากดปุ๊บนี่ แล้วเขาก็จะพาเราไปที่ช็อปนะคะ ก็สามารถจ่ายเป็นเงินได้เลยนะ ถ้าใครเล่นในมือถือเนี่ย ก็ สามารถตัดผ่านแอปปกติเหมือนเราเติมเกมได้เลยนะคะ เออ ไม่ยากนะ เลย อืม ไม่มีแฮะ โอเคนะคะ ก็เอาเป็นว่าน่าจะเติมผ่านมือถือได้นะ สำหรับใครที่เล่นในคอมเนี่ยก็ต้องเติมในมือถือเนาะ หรือว่าถ้าใครเจอเมนูขายก็สามารถบอกกันได้นะคะ ไม่ใช่เมนูขายสิ เมนูที่เขาขายอะ เมนูช็อป ก็สามารถบอกกันได้นะ คือเราหาไม่เจอนะคะทุกคน อืม แต่เอาเป็นว่าสามารถซื้อได้ในมือถือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราดูมาแล้วนะ ส่วนต่อไปที่เพื่อนไม่ควรพลาดเลยก็คือ Arena นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราติด top top เนี่ยเขาก็จะทำการแจกเหรียญให้เรานั่นเองนะ เป็นเหรียญ เอ็น ซี จี เนาะ ก็ลองไปเล่นกันดูไม่เอ่อเสีย Energy นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมีตั๋วในการเข้าร่วมให้เราอยู่ที่ แปด ครั้งนั่นเองนะคะ ก็เหลือเวลาอยู่ สี่ วันที่จะรีซีซั่นสิบเจ็ด นะ จะได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครติด top เนาะ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เกม Nine Chronicle ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยละกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย